คือตอนนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งไนงะปะสะัสสาวะออกมาเป็นเลือดผลนึงออกมาว่าเป็นมะเร็งชัดเจนเลยใจเสียเหมือนกันนะคุณหมอบอกทําใจนะเตรียมจัดงานได้จิตใจเนี่ยก็หอ่อเหี่ยวพอสมควรอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องรับได้คือ <Alrighty. S 1> ตอนนั้นมันมีอยู่วันหนึ่งปัสสาวะออกมาเป็นเลือดรีบไปหาหมอตรวจผลนึงออกมาว่าเป็นมะเร็งชัดเจนเลยใจเสียเหมือนกันนะจิตใจเนี่ยก็ห่อเหี่ยวพอสมควรแต่ยังไม่นึกถึงตอนวันตายเพราะว่า คุณหมอเพิ่งเริ่มรักษาไงถ้ามันรักษาไปนานๆๆเข้าแล้วเราไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยอันนี้แหละนับไทยหลังได้เลยช่วงวันนั้นเลยแกเดินลงจากเตียงไม่ได้ละคุณหมอว่าทำใจนะ เตรียมจัดงานได้ก็คิดว่าเราอยู่ใกล้หมอสักวันหนึ่งหมอต้องรักษาเราให้เราลงมาเดินได้ก้าวเดินนี่นอนที่เตียงเตียงมาพ่ายครึ่งตัวจากสะดือนี่ลงไปถึงเท้านี่<ต>เขาขยับไม่ได้เลยไม่ตกใจเป็นเพียงแค่เริ่มต้นของการรักษาตอนนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าค่า PSA มันคืออะไรแต่คุณหมอมาบอกทีหลังว่าค่า PSA เราขึ้นไปจากสี่นะจากสี่ขึ้นไปเป็นร้อย มันค่อนข้างจะอันตรายแต่เราก็ทำใจดีสู้เสือค่านี้คือจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมันจะมีการสร้างโปรตีนขึ้นมาตัวหนึ่งนะซึ่งเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเท่านั้นแล้วก็ใช้ปริมาณของโปรตีนเนี่ยเป็นเครื่องวัดเป็นตัววัดว่าเป็นระยะไหน ถ้า P.S.A สูงก็หมายความว่ายาคทายๆคนปกติเนี่ยต้องมี P.S.A ต่ำกว่า4พี่สวีวันก็นำนวัตกรรมของอกโก้เนี่ยมาให้ทานเป็นเพื่อนกับพี่สาว,วเ,เราไปเยี่ยมที่โรงบาลอธิบายที่มาที่ไปว่พาพ,พันตัวนี้มันมาจากไหนและใครเป็นคนทาแล้วทำจากอะไรประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลร่ลางกายเราสดชื่นขึ้นขามันมีน้ามีนวลบีบ <c oughs> <c oughs> ไปเนี่ยมันเจ็บนะเ <c oughs> มื่อก่อนมันไม่เจ็บะ พอวันที่เขาขยับเทา้าวันนี้ก็ดีใจมากเลยเขาสามารถลุกขึ้นนั่งเองได้แล้วก็ค่อยท้าลงได้แล้วก็เริ่มเกาะตามขอบโต๊ะโอ้ดีใจมากเลยวันนี้สมมติอาจารย์พิเชษได้ดูที่เรานั่งคุยกันอยู่อยากบอกอะไรอาจารย์พิเชษเป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราไม่ใช่ให้เราอย่างเดียวนะท่านเป็นนักวิจัยทำนวัตกรรมแล้วก็ออกมาเพื่อช่วยเหลือชาวโลกจริงๆ ผมต้องขอบคุณในทีมของท่านดรพิเชษอย่างมากเลยผมต้องกราบขอบคุณอย่างสูง